มีแต่รายจ่ายรายจ่ายรายจ่าย เงินแต่ละเดือนจะไม่พอใช้แล้วเนี่ย เดือนหน้าก็ต้องจ่ายค่าเทอมอีกอะ
ฉันว่าจะไปสมัครงานพาร์ทไทม์เพิ่มอ่ะ ดูทรงแล้วน่าจะไม่พอใช้ ฉันอื่นหมดแล้วมากินเร็ว
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรีบไปค่ะ ค่ะ
ใครโทรมา แกรีบออกไปแบบนี้รอบที่สองแล้วนะดาว
เอาหน้า เดี๋ยวกลับมา
มีอะไรแกบอกฉันได้นะ
ไม่มีอะไรหรอกแก งี้แหละ ทำงานกับคนเยอะๆ ก็ต้องมีผิดใจบ้าง
ดาว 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 ทำไมแกทำแบบนี้อ่ะดาว ดาวทำไมแกทำแบบนี้อ่ะ ดาว คือ ดาวอาบน้ำอยู่ค่ะ
อ้าว ไม่ใช่คนเดิมนี่ เด็กใหม่เจ๊เหรอเราอ่ะ
คุณทำอะไรดาวอ่ะ
อยากรู้จริงๆเหรอ ว่าฉันทำอะไร
ทำอะไรวะ เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย น้องใช่ไหมที่เป็นคนแจ้งมีการกักขังหน่วงเหนี่ยว เฮ้ย เชี่ยนี่หน้าคุ้นๆว่ะ ชิบหายละ คุณเดชออกมาไอ้เหี้ย โทษครับคุณเดชโทษครับขอโทษที่มารบกวนครับโทษ
พี่กลับมาก่อนพี่ พี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย